เดี๋ยวแกอยากกินอะไรเนี่ยบอกป้าแม่บ้านได้เลยนะ
มีแม่บ้านบริการด้วยอ่ะ ฉันนี่อิจฉาแกเป็นบ้าเลย อนาคตคุณนายเมียเจ้าของบริษัทแน่ๆ
เออเดี๋ยวฉันโทรหาเกมก่อน สวัสดีค่ะ เกมอยู่ไหนคะ
ผมทำธุระอยู่ครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไอเข้าไปรอในบริษัทนะคะ
ได้ครับผม เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวผมจะรีบตามไป
ค่ะ ไปเถอะแก
จะดีเหรอวะแก
ก็ดีสิ ฉันเนี่ยเป็นถึงแฟนเจ้าของบริษัทเลยนะ แกจะกลัวอะไร ไป เร็ว ตามมา ป้า
ไม่ทราบว่ามาหาใครคะคุณ
นี่เป็นแม่บ้านเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ ฉันเป็นแฟนของเกม เกมเขาบอกให้ฉันมารอ เดี๋ยวเขากลับมา
อ๋อ ค่ะ งั้นเชิญนั่งรอเลยค่ะ
นี่ ไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
โหย รอดเถอะแก มีแม่บ้านบริการด้วยอ่ะ ฉันนี่อิจฉาแกเป็นบ้าเลย หาให้ฉันแบบนี้บ้างสิ
ก็คนมันสวยอะจ้ะ ช่วยไม่ได้
อนาคตคุณนายเมียเจ้าของบริษัทแน่ๆ
<sighs> เออริน เดี๋ยวแกอยากกินอะไรเนี่ย บอกป้าแม่บ้านได้เลยนะ
น้ำมาแล้วค่ะคุณ
เออป้าเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
ฉันหิวอ่ะ ไปหาอะไรให้ฉันกินหน่อยสิ แล้วก็ขอกาแฟด้วยนะ รินแกเอาอะไรอ่ะ
เออ ฉันก็ขอกาแฟแล้วก็ผลไม้ด้วยจ้ะป้า
เออแล้วน้ำเนี่ย ขอเป็นน้ำแร่นะคะ น้ำเปล่าธรรมดาแบบเนี้ยฉันกินไม่เป็นนะคะ กินไม่ได้ ฉันต้องกินน้ำแร่เท่านั้นค่ะ
ได้ค่ะ
อีกหน่อยที่นี่ก็จะเป็นของฉัน เอ้ย เกม กลับมาแล้วล่ะคะ ให้อายรอนานเลยอะ
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมปล่อยให้อายรอนาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะสำหรับคุณเนี่ย นานแค่ไหนอายก็รอได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเกม ฉันลิน เพื่อนอายค่ะ
สวัสดีครับ
เกมคะ ฉันว่าจะฝากให้ลินทำงานกับคุณได้ไหมคะ
ได้สิครับเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าตอนนี้พวกคุณหิวกันไหมครับ
อืม ไม่เลยค่ะ พอดีว่าอายเนี่ยให้แม่บ้านหาของกินให้แล้วค่ะ
แม่บ้าน
คุณคะ น้ำแร่มาแล้วค่ะ พอดีว่าป้าน่ะเดินไปซื้อที่หน้าปากซอยมาให้นะคะคุณ
เอ้าแม่ จะมาทำไมไม่บอกผมเนี่ย
โอ้ยเกม ก็แม่น่ะคิดถึงเอง แม่ก็เลยอยากจะทำเซอร์ไพรส์นะลูก
เกมคะ นี่แม่ของคุณเหรอคะ
ใช่ครับ แม่ผมเอง
เออ พอดีว่าอายนึกขึ้นได้พอดีอะค่ะว่ามีงานด่วน งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
แกจะรีบไปไหนอะ
หน้าแตกขนาดเนี้ยเก่งจะกล้าอยู่อีกเหรอ <laughs> คุณแม่คะ งั้นหนูขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้ะไปเร็ว
บ๊ายบายนะคะเกมแล้วเจอกันค่ะ
ไอ เอ๊ะรีบไปไหนอะ อะไร
โอ๊ย นี่ใครจะไปคิดว่า เป็นแม่ของคุณเกมอะ
แก แล้วงานฉันล่ะ
หน้าแตกขนาดเนี้ยแกคิดว่าจะได้งานอีกเหรอ ไป กลับบ้านกลับไปตั้งหลักก่อนไปเร็ว